สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ครูวันเองนะคะ เนื่องจากว่าครูได้เขียนโพสต์เอาไว้เยอะแยะมากมายเลยใน Facebook นะคะ แต่พวกเราค่ะที่ชอบฟังคลิปนะ อาจจะไม่มีโอกาสได้อ่านโพสต์ ดังนั้นค่ะ ครูจึงเอามาอ่านแล้วก็ทำเป็นหนังสือเสียงให้กับพวกเราค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ ไพรัชนิยายคืออะไร พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้คำจำกัดความเอาไว้ว่าไพรัชหมายถึงต่างประเทศ โดยคำว่าไพรัชนะคะเป็นคำวิเศษค่ะ เมื่อประกอบกับคำว่านิยายแล้วจึงหมายถึงนิยายที่เกี่ยวกับต่างประเทศนั่นเองค่ะ ในความหมายที่คนในวงการหนังสือเข้าใจกันนะคะ ไพรัชนิยายนะคะมีด้วยกัน2ความหมาย ความหมายแรกก็คือเป็นนิยายที่เหตุการณ์ทั้งหมดหรือบางส่วนเกิดขึ้นในต่างประเทศ กับ ข้อ2นะคะก็คือ มีตัวละครเป็นชาวต่างชาติค่ะ เรามาดูข้อแรกกันก่อนนะคะ นิยายที่เหตุการณ์ทั้งหมดหรือบางส่วนเกิดขึ้นในต่างประเทศ ทีนี้นิยายที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอะค่ะ แม้ตัวละครจะเป็นคนไทยนะคะ เราก็ถือเป็นไพรัชนิยาย เช่น มีพระเอกนางเอกเป็นคนไทยแล้วไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าเรือแตกติดไปลอยคอไปถึงเอเธนอย่างเงี้ย ขอแค่เหตุการณ์มันเกิดในต่างประเทศอะ มันก็เป็นไพรัชนิยายแล้วค่ะส่วนฉากต่างประเทศเนี่ยจะทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้ แต่พอบอกบางส่วนก็จะมีคนถามว่าฉากเดียวได้ไหมเนี่ยครูบอกเลยว่ามันไม่ได้หมายความว่าแค่ฉากเดียวแล้วจะเรียกไพรัชนิยาย มันจะเรียกไพรัชนิยายก็ต่อเมื่อมันมีฉากต่างประเทศที่มากพอสมควรนะคะ ไอ้คำว่าพอสมควรสมควรอะไร ก็คือพอสมควรจะจัดประเภทมันอะคือมันต้องกินเนื้อหา อย่างน้อยที่สุดครูมองว่าต้องส่วนใหญ่ของนิยาย คือมันมากพอที่จะจัดว่าไอ้นิยายเนี่ยนะคือไพรัชนิยาย คือนิยายที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศเยอะนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อ2 ข้อ2คือมีตัวละครเป็นชาวต่างชาติ คำว่ามีตัวละครเป็นชาวต่างชาติเนี่ย คือต้องยอมรับเลยนะคะว่านิยายที่มีตัวละครหลัก เป็นชาวต่างชาติ อันนี้เรียกไพรัชนิยายแน่นอนอะนะ พระเอกเป็นชาวต่างชาติ แล้วพระเอกเป็นตัวละครนำใช่ อันนี้ไพรัชนิยายนะคะ แต่ทีนี้สมมุติว่าพระเอกเป็นฝรั่ง แล้วมาอยู่ภาคอีสานของไทย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบชาวอีสานอย่างเงี้ยเป็นไพรัชนิยายไหม คืออันนี้โดยส่วนตัวของครูนะ ย้ำนะว่าเป็นโดยส่วนตัวของครูคนเดียวนะ ครูมองว่าไพรัชนิยายนะคะ จะต้องเป็นนิยายที่แสดงถึงความเป็นต่างประเทศอ่ะ คือมันจะต้องมีวัฒนธรรมประเพณีความคิดที่เป็นต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยถ้า นิยายที่พระเอกเป็นฝรั่ง มาเมืองไทยแล้วปรากฏความขัดแย้งหรือว่าความคล้อยตามทางวัฒนธรรมอ่ะที่มีการอาจจะมีการตัดสลับเมืองนอกบ้านพระเอกเนี่ยบ้านเขาโตมายังไงเลี้ยงดูมายังไงวัฒนธรรมเขาเป็นยังไงเนี่ยนะพระเอกอาจจะแบบว่าพอมาอยู่เมืองไทยแล้วมีการคิดย้อนมีการกล่าวถึงพ่อแม่พระเอกที่เมืองนอกแล้วก็มีการทำให้เห็นว่าวัฒนธรรมและค่านิยมของพระเอกก่อนหน้านี้ที่ตอนที่เขาอยู่เมืองนอกเขาเป็นยังไงแล้วพอเขามาเจอที่เนี่ยเขาเจอวัฒนธรรมแบบ culture shock อะช็อกกับวัฒนธรรมไหมหรือว่าเขาเกิดความไม่เข้าใจในวัฒนธรรมของเราอย่างไรอย่างเงี้ยอันนี้ครูมองว่าเป็นไพรัชนิยายได้ แต่ถ้าเรื่องทั้งเรื่องเกิดในไทยหมดเลย มุ่งเน้นในการนำเสนอวัฒนธรรมไทยอย่างเดียว พระเอกเป็นฝรั่งคนเดียวมาอยู่เมืองไทยมาถึงก็เป่าแคนเลี้ยงควายจุดบั้งไฟไม่มีการสะท้อนวัฒนธรรมหรือค่านิยมต่างชาตินะ แล้วก็ไม่มีฉากต่างประเทศเลยนะ ครูมองว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไพรัชนิยาย ครูมองว่ามันจะเป็นไพรัชนิยายได้อย่างน้อยมันต้องสะท้อนวัฒนธรรมต่างประเทศอะคือพอฝรั่งมาอยู่เมืองไทยแล้วเกิดอะไรเกิด culture shock มีความขัดแย้งทางวัฒนธรรมอันนี้ได้เป็นไพรัชนิยายหรือว่ามีการ มองวัฒนธรรมไทยในมุมมองค่านิยมต่างชาติก็ได้ก็ใช่ก็เป็นไพรัชนิยายได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรฉันก็อยู่เสมือนเป็นคนไทยคนหนึ่งเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ไพรัชนิยาย นะทีนี้โดยสรุปแล้วนะคะไพรัชนิยายสำหรับครูนะถ้าเหตุเกิดในประเทศไทยข้อที่1ต้องมีตัวละครนำเป็นชาวต่างชาติข้อที่2คือมีการแสดงความขัดแย้งหรือความคล้อยตามทางวัฒนธรรมข้อที่3คือมีฉากเมืองนอกบ้างอ่ะเพื่อความเข้าใจในตัวละครหรือความเข้าใจในวัฒนธรรมอย่างเงี้ยทำให้คนอ่านเข้าใจว่าวัฒนธรรมตอนสมัยเขาอยู่บ้านเขามันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะแม้จะเป็นส่วนน้อยของเรื่องนะก็จัดเป็นไพรัชนิยายได้นะคะ ทีนี้มาถึงปัญหาที่คนถามเยอะคนพูดกับครูเยอะมากเลยครูครับเนี่ยแดนสมมุติอ่ะเป็นไพรัชนิยายเปล่า ดินแดนสมมุติเป็นไพรัชนิยายด้วยหรือไม่ ตัวนี้นะครูบอกเลยว่าช่วงประมาณปีพ.ศ. 254X อ่ะคนในวงการหนังสือส่วนใหญ่เขาก็จะถือว่าแดนสมมุติเนี่ยคือไพรัชนิยายก็ไม่ใช่ไทยไงไม่ใช่ไทยก็ไพรัชนิยายไงแต่ว่าสมัยหลังๆเนี่ยผู้คนเขาก็เริ่มตีความไพรัชนิยายให้จำกัดเฉพาะนิยายที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศไม่ใช่ดินแดนสมมุติดังนั้นนะณเวลานี้นะครูต้องบอกเลยว่าไพรัชนิยายอ่ะมันมีความหมายแบบกว้างแบบแคบไงความหมายแบบกว้างอ่ะก็คือเอาละมันไม่ได้เกิดในไทยอ่ะใช้ได้ละ ถ้าต่อให้เป็นต่างประเทศก็ไพรัชต่อให้เป็นดินแดนสมมุติก็ไพรัชตัวละครต่างชาติมาอยู่ไทยก็ไพรัชอย่างเงี้ยนะคะแต่ต้องแสดงถึงความขัดแย้งหรือคล้อยตามทางวัฒนธรรมนะพวกนี้เป็นไพรัชหมดเลยเนี่ยคือไพรัชในความหมายแบบกว้างแต่ถ้าความหมายแบบแคบนะไพรัชก็คือจำกัดเฉพาะนิยายที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในต่างประเทศเท่านั้นพระเอกเป็นฝรั่งมาอยู่ไทยไม่นับหรือว่าคนไทยนะตกน้ำตุ้มแล้วไปอยู่ในแดนสมมุติไม่นับฝรั่งตกน้ำตุ้มไปอยู่แดนสมมุติก็ไม่รับถ้าเกิดก็ไม่นับถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยอ่ะมันเกิดในดินแดนสมมุติอ่ะหรือส่วนใหญ่เกิดในดินแดนสมมุติอ่ะไม่ใช่ไพรัชนิยายในความหมายแบบแคบนั่นเองค่ะเอานะสรุปก็คือไพรัชนิยายนะมีความหมายแบบกว้างแบบแคบ แต่ว่าถ้าแบบแคบถ้าเราพูดแบบจำกัดอะแบบแคบอะก็คือเฉพาะที่เหตุการณ์เกิดในต่างประเทศนะคะโอเคนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจคำว่าไพรัชนิยายมากขึ้นนะคะ วิธีที่จะทำให้ไพรัชนิยายยอดเยี่ยมค่ะอยากรู้ไหมคะไพรัชนิยายนะเขียนยังไงให้ยอดเยี่ยมครูจะบอกให้นะแต่ก่อนอื่นน่ะครูต้องบอกก่อนว่าคำว่าไพรัชนิยายเนี่ยนะในที่นี้นะเฉพาะในที่นี้นะครูหมายถึงความหมายอย่างแคบเท่านั้นก็คือเป็นนิยายที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในต่างประเทศเท่านั้นนะคะไพรัชนิยายโดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้ฉากต่างประเทศเป็นเพียงแค่ฉากเพื่อให้บรรยากาศได้บรรยากาศอะเหมือนพาเที่ยวต่างประเทศอะนะแต่ว่า ไพรัชนิยายชั้นเลิศเนี่ยที่ครูจะให้ทริควันนี้นะต้องมีลักษณะอย่างนี้นะ ข้อที่1นะคะความเป็นประเทศนั้นๆน่ะมันต้องเป็นหัวใจของเรื่องไม่ใช่แค่ฉาก พอเขียนถึงฝรั่งเศสเงี้ย สมมุติไปฝรั่งเศสสองคนนี้ไปฝรั่งเศสพระเอกนางเอก คำถามคือว่าทำไมต้องไปฝรั่งเศสหรือเป็นเรื่องใน พระเอกนางเอกอยู่ฝรั่งเศสเป็นคนฝรั่งเศสทั้งสองคนเลยทำไมต้องฝรั่งเศส ถ้าคุณบอกว่าฉากสวยโรแมนติกเหมือนพาเที่ยวฝรั่งเศสอันนี้ไม่ใช่นิยายไม่ใช่เคล็ดลับที่ครูจะให้ละนะคะครูมองว่านะคะถ้าเรื่องเหมือนเดิมอ่ะแค่ย้ายประเทศอ่ะ ย้ายจับอีกคู่นี้ไปอิตาลีก็เหมือนเดิมจับอีกคู่นี้ไปอังกฤษเดนมาร์กก็ยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยไม่ใช่ไพรัชในนิยายที่ดีเพราะคุณแค่อาศัยบรรยากาศของฝรั่งเศสเท่านั้นคือนิยายที่ดีนิยายไพรัชที่ดีอ่ะคุณต้องตอบคำถามได้ว่าทำไมต้องเป็นที่ประเทศนี้ ถ้าเมื่อไหร่อ่ะมันย้ายประเทศไม่ได้อ่ะมันต้องเป็นที่นี่เท่านั้นอ่ะเมื่อนั้นอ่ะมันจะเป็นนิยายที่ดี นะคะ การที่มันย้ายประเทศไม่ได้นั่นก็เพราะว่าอะไรอย่างคุณเลือกประเทศฝรั่งเศสให้นิยายเกิดขึ้นในฝรั่งเศสแล้วมันย้ายประเทศไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่า ความเป็นฝรั่งเศสมันพัวพันกับเรื่องไงความเป็นฝรั่งเศสมันพัวพันกับหัวใจของเรื่องไงเป็นสิ่งที่แบบอาจจะเป็นค่านิยม ธรรมเนียมความคิดความเชื่อภูมิประเทศภูมิอากาศตลอดจนเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันต้องประเทศนี้เท่านั้นเรื่องมันถึงจะไปได้อันเนี้ยมันจะเป็นไพรัชที่ดีนะคะอย่าเอาแค่ฉากอย่าเอาแค่กลิ่นอายนะคะ ข้อ2นะคะสังคมวัฒนธรรมค่านิยมความคิดของคนในประเทศนั้นๆต้องเป็นสาระสำคัญของเรื่อง คุณต้องศึกษาให้ดีต้องศึกษาใช่ไหมใช่ค่ะต้องศึกษาให้ดีเราต้องเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นสาระสำคัญของเรื่องไม่งั้นเราจะให้มันไปเกิดที่นู่นทำไม จะ นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อังกฤษทำไมต้องอังกฤษ ทำไมต้องอังกฤษเพราะว่าอ๋อสังคมเขาเป็นอย่างนี้วัฒนธรรมเขาเป็นอย่างนี้อันนี้ดีอันนี้ได้แต่ถ้าบอกว่าโอเคฉันก็แค่ย้ายฉากตบจูบ อะไรนะ ย้ายฉากตบจูบจากตบจูบเมืองไทยไปตบจูบอยู่อังกฤษฉันก็แค่อาศัยกลิ่นไอเฉยๆอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ได้นะคะ ครูมักจะพูดเสมอเลยนะคะว่านิยายที่คุณภาพเดิมๆสินค้าที่คุณภาพเดิมๆนะราคามันก็ตั้งได้ในแบบเดิมๆไงใช่ปะล่ะแต่ถ้าคุณสร้างงานที่มีคุณภาพโดดเด่นขึ้นมาราคาสินค้าของคุณมันก็ไม่จำเป็นต้องไปเกาะกลุ่มกับใครเขาอะนะคะดังนั้นเรามาพัฒนานิยายของเราให้ก้าวไกลกันดีกว่าค่ะ วิธีการเพียงข้อเดียวค่ะที่จะทำให้นิยายสมมุติสมจริงนะนักเริ่มเขียนหลายท่านนะคะตัดสินใจเลือกใช้ฉากดินแดนสมมุติค่ะเพราะคิดว่าเขียนง่ายไม่ต้องหาข้อมูลมากแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะคะดินแดนสมมุติมันไม่ได้ง่ายเสมอไปเพราะว่าถ้าคุณเขียนมันออกมาแบบไร้รากฐานนะคะมันก็จะดูลอยๆไม่สมจริงแล้วก็เคล็ดลับข้อเดียวนะคะที่จะทำให้ดินแดนสมมุติสมจริงก็คือต้องทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงพูดง่ายๆเลยก็คือมันประเทศจริงๆมีอะไรอ่ะประเทศสมมุติมันก็ต้องมีเหมือนกันอย่างในเรื่องนางบำเรอหลวงของครูนะที่ได้รับคำชมว่าสร้างโลกเสมือนจริงได้อย่างดีเยี่ยมเนี่ยครูกำหนดตั้งแต่ระบอบการปกครองสภาพสังคมจารีตประเพณีในวังนอกวังนะคะแล้วก็รวมถึงยังกำหนดลำดับตำแหน่งของพระมเหสีจักรพรรดิว่ามีกี่ชั้นยศแต่ละชั้นยศมีได้กี่คนนอกจากนี้นะยังกำหนดแบบชั้นยศทางทหารข้าราชการพลเรือนก็ด้วยทุกอย่างเนี่ยเซตระบบไว้เป็นอย่างดีส่วนในด้านภูมิศาสตร์เนี่ย คือเราอาจจะต้องถึงขนาดวาดแผนที่ครูก็ทำครูก็วาดแผนที่เหมือนกันเป็นแผนที่ของอาณาจักรนะคะมีแม่น้ำมีภูเขามีที่ลุ่มที่ดอนอะไรคือมีหมดไงมีป้อมกันระหว่างประเทศเงี้ยมีหมดเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวมันจะรบกันสองอาณาจักรมันจะรบกันเนี่ยเราจะได้รู้ภูมิศาสตร์ โดยรวมแล้วนะคะ สิ่งที่คุณควรกำหนดในดินแดนสมมุตินะคะ ได้แก่ 1. สภาพทั่วไป เช่น ความเป็นอยู่ของผู้คน วัฒนธรรม ค่านิยมทางสังคม แล้วก็ระบบเศรษฐกิจ 2 คือภูมิศาสตร์ค่ะ ถ้านิยายของคุณเป็นนิยายที่ สภาพทางภูมิศาสตร์มีความสำคัญน้อย คุณอาจจะกำหนดเพียงคร่าวๆก็ได้ เช่นว่า ตรงไหนเป็นที่ราบสูง ตรงไหนตะวันออกติดทะเล ตะวันตกมีเทือกเขาอะไรเงี้ย แค่นี้พอ แต่ถ้านิยายของคุณต้องการ ใช้ภูมิศาสตร์ค่ะ เป็นสาระสำคัญ อย่างเช่นมันจะต้องมีการสู้รบกัน มีชัยภูมิต่างๆ มีการตัดสินใจทางด้านการเมืองการปกครองที่เกี่ยวกับภูมิศาสตร์ อันนี้ต้องวาดแผนที่นะ ข้อ3นะคะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องโดยเฉพาะ คุณอาจจะกำหนดความร้อนแรงทางการเมือง หากคุณอยากให้มีฉากก่อการร้ายอย่างเงี้ย ที่พระเอกต้องแบบปกป้องนางเอกจากกองโจรได้อย่างเงี้ย คุณก็ต้อง กำหนดรายละเอียดขององค์กรก่อการร้ายให้ชัดเจน เช่นใครเป็นหัวหน้ารองหัวหน้านโยบายเป็นยังไง ความต้องการของไอ้ตัวโกงเนี่ยคืออะไร และการก่อการร้ายครั้งต่างๆเนี่ยควรจะมี list เอาไว้เลยว่าช่วงไหนเกิดการก่อการร้ายอย่างไรบ้าง เพราะว่ามันจะช่วยดันเรื่องเข้าสู่ไอ้การก่อการร้ายครั้งนี้ไง ใช่ไหมคะ ทีนี้ อย่างเช่นนะคะ อย่างนางบำเรอหลวงของครูเหมือนกันนะคะ ครูก็จะมีความขัดแย้งของอาณาจักรที่มันค่อยๆคุกรุ่นมาตั้งแต่รุ่นพ่อของพระเอกนะ จนซึ่งครูอะทำ list ไว้หมดเลย ว่าปีไหนเกิดการรบอะไรบ้าง แล้วก็ เหตุการณ์อะไรที่ทำให้สองเมืองนี้เขากินแหนงกัน ทีนี้นะคะมาพูดถึงเทคนิคสำคัญในการใช้ข้อมูลที่เราสร้างขึ้นมาในตอนแรกนะคะ ที่ครูพูดมาทั้งหมดอ่ะมันคือการสร้างข้อมูลนึกออกไหมมันคือการ list ข้อมูลสร้างข้อมูลเอาไว้ ทีนี้เราจะเอาไปใช้ยังไงใช่ไหมคะครูอยากให้ทุกคนระลึกไว้ค่ะว่ารายละเอียดที่เรากำหนดมาพวกนี้เหมือนภูเขาน้ำแข็งค่ะ สิ่งที่ปรากฏในนิยายคือยอดของภูเขาน้ำแข็ง ส่วนฐานของภูเขาน้ำแข็งอะค่ะ ที่เราอยู่ใน list หรือว่าในภาพวาดของเราน่ะ อันนี้เราต้องรู้แต่เราไม่จำเป็นต้องยัดข้อมูลทั้งหมดเข้าไปในนิยายนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณยัดข้อมูลทั้งหมดเข้าไปในเรื่องอะนะ นิยายมันจะดูปลอม แล้วมันจะดูน่าเบื่อ อะไรฉันไม่ได้มานั่งอ่านพงศาวดารนึกออกไหม คนอ่านอยากได้ความสนุกในนิยาย ดังนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องยัดข้อมูลทั้งหมดเข้าไป คุณแค่โผล่แพมบางส่วนออกมาให้เขาเห็นน่ะ แล้วมันก็จะดูสมจริง แล้วก็เข้าถึงจิตใจของคนอ่านได้ง่ายนะคะ ดังนั้นครูบอกเลยว่าข้อมูลทั้งหมดคุณต้องรู้ แต่คุณไม่ต้องยัดทั้งหมดเข้าไปในนิยายค่ะ โอเคนะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะคะ ครูอยากให้คุณไปดู คลิปที่ชื่อว่ากฎแห่งการสร้างกฎในโลกเสมือนจริง อันนั้นนะก็จะช่วยคุณได้อีกเหมือนกันค่ะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย